การสร้างคอนเทนต์ให้โดนใจคนดูต้องเข้าใจว่าบุคคลที่คุณมุ่งหวังว่าจะเข้าถึงนั้นต้องการอะไร และคุณสามารถเติมเต็มความต้องการหรือหน้าที่งานนั้นได้อย่างไร เนื่องจากคอนเทนต์ที่ดีคือคอนเทนต์ที่ตอบโจทย์ผู้ชม ด้านล่างนี้คือแนวทางสำคัญในการสร้างคอนเทนต์ที่ดึงดูดความสนใจ 1. รู้จักผู้ชมของคุณทำความเข้าใจกลุ่มเป้าหมาย สิ่งที่พวกเขาสนใจความต้องการและปัญหาที่พวกเขาพยายามแก้ไขดำเนินการวิจัยตลาดและสร้างบุคลิกภาพผู้ซื้อ Buyer Personas เพื่อช่วยให้คุณสามารถสร้างคอนเทนต์ที่เกี่ยวข้องได้ 2. สร้างเนื้อหาที่มีคุณค่าคอนเทนต์ของคุณควรแก้ไขปัญหา ตอบคำถามหรือให้ข้อมูลที่มีคุณค่าแก่ผู้ชม ทำให้พวกเขารู้สึกได้รับบางอย่างจากการดูหรืออ่านคอนเทนต์ของคุณ 3. ใช้การเล่าเรื่องคนเราชอบเรื่องราว การเล่าเรื่องสามารถช่วยเชื่อมต่อผู้ชมกับคอนเทนต์ของคุณได้บนระดับที่ลึกซึ้งกว่า ทำให้เนื้อหาของคุณน่าจดจำและมีอิทธิพลมากขึ้น 4. ใช้ภาพและวิดีโอภาพและวิดีโอมีส่วนช่วยในการดึงดูดความสนใจและเพิ่มการมีส่วนร่วมได้มากกว่าข้อความเพียงอย่างเดียว พวกเขาช่วยให้คอนเทนต์ของคุณมีชีวิตชีวาและง่ายต่อการบริโภค 5. ปรับแต่งให้เหมาะกับแพลตฟอร์มตรวจสอบว่าคอนเทนต์ของคุณเหมาะสมกับแพลตฟอร์มที่คุณเลือกใช้ ซึ่งอาจหมายความถึงการปรับขนาดภาพ การลดความยาวของวิดีโอ หรือแม้กระทั่งการเปลี่ยนแปลงโทนเสียงของข้อความ 6. การใช้ SEO ค้นคว้าและใช้คีย์เวิร์ดอย่างมีประสิทธิภาพในคอนเทนต์ของคุณ เพื่อช่วยให้ผู้คนค้นหาเนื้อหาของคุณได้ง่ายขึ้นผ่านการค้นหาออนไลน์ 7. ใช้การวิเคราะห์เพื่อปรับปรุงใช้ข้อมูลและการวิเคราะห์เพื่อเข้าใจว่าคอนเทนต์ชิ้นไหนได้ประสิทธิภาพดีที่สุด และใช้ข้อมูลนั้นในการปรับปรุงคอนเทนต์ในอนาคต การสร้างคอนเทนต์ที่ดีไม่ใช่เรื่องของโชคชะตาแต่เป็นผลมาจากการวางแผนความเข้าใจและการประยุกต์ใช้ข้อมูลและเทคนิคอย่างมีสติ พยายามทดลองและปรับปรุงคอนเทนต์ของคุณอยู่เสมอ เพื่อที่คุณจะสามารถสร้างสรรค์เนื้อหาที่ตอบโจทย์และทำให้ผู้ชมรู้สึกเชื่อมโยงได้